ทำเปิดร้านมาหลายอย่าง ตั้งแต่ร้านซูชิ ร้านชาบู
อืม
เราพูดตรงๆนะจ๊ะก็คือเจ๊ง
จ้ะ อยากให้หยุดดูคลิปนี้ก่อนค่ะ นอกจากเจ้าของร้านจะสู้ชีวิตแล้วนะ ถ้าใครกำลังมองหาบะหมี่หมูแดงที่หมูแดงนุ่มๆฉ่ำๆ ในราคาไม่แพง เป็นอีกร้านที่ก๊อฟแนะนำเลยค่ะ บะหมี่เกี๊ยวตาดราก้อนกู๊ดอยู่ปากซอยเอกชัย สิบสอง เป็นร้านบะหมี่ธรรมดาธรรมดา แต่เขาเลือกใช้แต่วัตถุดิบดีๆนะคะ ดูจากเส้นบะหมี่นะ จะเส้นเล็กๆ นุ่มๆ หอมไข่ค่ะ และหมูแดงที่นี่เขาจะใช้ส่วนสันคอ อบเตาถ่านนะคะ อบแบบอย่างพิถีพิถันเลยเพื่อให้ได้หมูที่นุ่มฉ่ำมากๆ แล้วก็หอมด้วยนะคะ และดูสีน้ำซุปเขานะ ดูแค่สีก็รู้เลยว่าน่ากินมากนะคะ น้ำซุปคืออร่อยแล้วก็หอมเลยค่ะ และส่วนในเรื่องของเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวที่นี่ใช้เนื้อหมูล้วนๆตีจนเนื้อเนี่ยเหนียวนุ่ม มีทั้งเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งนะคะ ชิ้นจะใหญ่ๆเนื้อแน่นๆมาเลย และเมนูนี้นะคะ คือเกี๊ยวกุ้งแห้งค่ะ เขาก็จะโปะด้วยหมูแดงอยู่ด้านบน น่ากินมาก ที่นี่นะคะ เมนูนะคะ มีเยอะมากมาย เขาจะไม่เหมือนร้านบะหมี่หมูแดงทั่วไปนะคะ และวันนี้นะก๊อฟก็สั่งบะหมี่หมูแดงชามนี้เลยค่ะ ชามนี้ราคา สี่สิบ นะคะ เส้นจะนุ่มอร่อยมีความหอมไข่นะคะ แล้วก็ต้องว้าวกับจานนี้จริงๆเลย คัตสึด้งหมูแดงค่ะ มีความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ตัวน้ำซอสนะ รสชาติดีอร่อย หวานเค็มพอดีพอดีเข้ากันมากๆก๊อฟชอบจานนี้มากๆ จานนี้นี่แบบสุดจริงๆค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเกี๊ยวหมูกับเกี๊ยวกุ้งนะคะ เขาจะราดน้ำซอสมาด้วยนะ คือทานได้เลยนะ ส่วนตัวชอบเกี๊ยวหมูมากๆ เกี๊ยวหมูอร่อยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆมากดูสิ ชิ้นเต็มปากเลย และแป้งก็จะบางๆ และนี่ก็ต่อด้วยข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ ตัวน้ำราดรสชาติดีนะ รสชาติกลางๆ แต่ต้องยอมกับหมูแดงเขาจริงๆอ่ะ มีความนุ่มและฉ่ำมากๆค่ะ ไปฟังกันว่าเขานะคะ มีสาขาที่ไหนกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับพอดีผมเป็นเจ้าของร้านบะหมี่แบรนด์ดาตาดากอนกูดนะครับยังไงผมขอรบกวนฝากร้านหน่อยนะครับลองแวะมาชิมบะหมี่หมูแดงบะหมี่เกี๊ยวหมูหมูแดงของทางที่ร้านได้นะครับถ้าไม่อร่อยทางร้านยินดีคืนเงินเลยครับยังไงลองแวะมาทานได้นะครับมีสามสาขานะครับที่ บี ที เอส วังไข่มุกนะครับตรงตึกวังไข่มุกนะครับแล้วก็เอ่อสาขาเอกชัยสิบสองครับแล้วก็มีสาขาที่ตลาด เอ ซี สายไหมครับลองแวะมาชิมดูได้นะครับผม
ร้านอร่อยอยากบอกต่อ ถ้าผ่านมาแถวนี้ลองแวะมาอุดหนุนบะหมี่ตาดราก้อนกุ๊ดกันนะคะ